โยสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง luckytree เจอกับเช้งแล้วก็เด็กๆอีกแล้ววุ่นวาย วันนี้ค่ะทุกคนเช้งจะมาดัดนิสัยร็อคเว้ยคือก็แกล้งนั่นแหละ คือช่วงเนี้ยร็อคมันมีปัญหานิดนึงร็อคมันจะชอบติดเก้าอี้ร็อคชอบนั่งแช่อยู่บนเก้าอี้คอมโต๊ะทำงานมันอะทั้งวี่ทั้งวันคือร็อคอะตัดคลิปในช่องด้วยประมาณนึงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องนั่งแช่คอมเพื่อนั่งตัดคลิปอันนี้เข้าใจแต่พอมันตัดคลิปเสร็จเว้ยบางทีมันก็เล่นคอมต่อเล่นอะไรของมันต่อแล้วสุดท้ายก็คือสิงแต่อยู่หน้าคอมทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยจะดัดนิสัยร็อคไหนๆก็ชอบนั่งติดโต๊ะคอมใช่ไหมวันเนี้ยฉันจะจับร็อคผูกติดกับโต๊ะคอมและให้ร็อคอยู่กับบนเก้าอี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
Oh my god.
ไปดูกันว่าร็อคจะเป็นยังไงถ้าต้องอยู่บนเก้าอี้คอมยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> ไปดูเลย พูดไม่เห็นจะขาดคำเข้ามาปุ๊บก็คืออยู่ตรงนี้เลยหมอนพร้อมนอนผ้าห่มพร้อมนอนขนมเสบียงพร้อมกินมีน้ำด้วยแล้วก็มีเสบียงอีกมีลูกอมอีกต่างหากคือพร้อมสิงสถิตอยู่ตรงนี้ได้ตลอดไป
ทำไมอ่ะ
ก็แบบว่าเชงเพิ่งจะบอกคนดูไงว่าช่วงนี้ร็อคอะติดเก้าอี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ติดมาตั้งนานแล้วไม่ใช่ช่วงนี้
คือเช้งอะเมาท์มอยกับคนดูมาร็อคว่าแกนั้นสิงสถิตอยู่บนเก้าอี้ตรงนี้ทั้งวี่ทั้งวัน
อืม
ไม่ว่าจะตัดต่อหรือว่าอัดเกมหรือว่าทำอะไรแกก็จะสิงอยู่แต่ตรงนี้ไง
ก็จริง
ก็เลยอยากจะทำ challenge challenge หนึ่งให้กับร็อคโดยเฉพาะเลยร็อค แกล้งอะไรไม่มีนะไม่มีไม่มีแกล้งอะไรทั้งนั้นอืมเป็น
อ่า
challenge ให้ร็อคติดกับเก้าอี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเย้ตบมือ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมไปตกลงกับคุณตอนไหนครับ
เช้งตกลงกับคนดูแล้วใช่ไหมทุกคนเห็นด้วยกดไลค์ทุกคนคอมเมนต์มาว่าเห็นด้วย
มีด้วยเหรอ
มีทุกคนเห็นด้วยไม่เชื่อเนี่ยเป็นเลื่อนดูในคอมเมนต์เลยทุกคนพิมพ์มาเลยว่าเห็นด้วยไล่พิมพ์มาว่าเห็นด้วย
คือต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้อย่างนี้ทั้งวัน
ใช่มันเป็นสิ่งที่ร็อคชินอยู่แล้วร็อคทำได้แน่นอน challenge เนี้ย easy ผ่านฉลุย
อืมฟังดูก็ไม่น่ายากนะน่าจะทำได้
เออตัวติดกับเก้าอี้แต่ไม่ติดอย่างนี้นะจะติดยังไงเดี๋ยวดู
อืม
สิ่งที่จะทำให้ร็อคอยู่กับเก้าอี้ได้ในวันนี้นั่นก็คือ
แรับสาย
กระบองดรัมเมเยอร์ ถุยมันคืออะไรรู้ไหม
แรปใส่ไง
ใช่
คือจะเอามาทำอะไร
เอามาพันร็อคเป็นมัมมี่ไง
ไม่ต้องพันก็ได้อยู่บนนี้เฉยๆก็ได้
เชื่อเขาเถอะมันดีอ้าวแขนเลยค่ะ ชันชัน ชอบไหมคะ
เอ่อคุณจะพันทำไมครับ
ก็จะได้ติดกับเก้าอี้จริงๆไงคนจะได้รู้ว่าเราไม่โกง
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่เลยเหรอ
ไม่เป็นไรมาได้
หายใจออกไหมเนี่ย
สบายมาก
<laughs> เอาจริงๆหายใจออกเปล่า
ได้อยู่แล้วไงต่อ
ก็ใช้ชีวิตปกติไงเนี่ยเดี๋ยวเช้งกับคนดูจะตามติดร็อคกับฝาแฝดของร็อค
ง่ายจะตายก็แค่นั่งเก้าอี้ไปตลอดแค่นี้เองไม่ต้องเดินเองสบายด้วยเพราะว่าเก้าอี้เรามีล้อ
จ้า
ดูดูดูปกติเราต้องเดินไปเองใช่ไหมเราก็แบบ slice
จ้า
อาจจะเบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไรหมุนได้ด้วยเห็นไหมใครเรียกก็หันเออสบาย
จ้าจ้าเอาไปไปทำงานจ้าเชิญนะคะ โอ้ย ทำอะไร
ก็เริ่มต้นนะครับวันด้วยการตัดงานนะครับชิวๆเพราะว่างานที่เราตัดยังไม่เสร็จนะครับเป็นช่องที่นี่น่ารักมาก
ช่องชื่ออะไรช่องชื่ออะไร
Super Frank ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ Super Frank
เอามาใหม่มันต้องซูเปอร์แฟรง
นั่นแหละครับไปติดตามด้วยนะ
ใช่เลยตัดงานไป
สบายมากทุกคนเราจะเราจะบอกให้รู้ว่าท่าที่เราตัดงานประจำเนี่ยมันคือท่านี้ก็จะเรียกว่าแบบอ๋อตัดไปกินขนมไป
ดีมาก
มันเลยไม่เสร็จ
ซึ่งจริงๆล้อมันไม่ดีนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ฉันไปดูโพสต์มาเขาบอกว่านั่งแบบนี้มันเหมือนนั่งครึ่งก้นมันทำให้ปวดหลัง
ไม่เป็นไรเพราะล็อกมีที่ support หลังแล้วก็ที่
ก็ต้อง
support ตูด
ก็ต้องกระทบกระทบขึ้นมานั่งหลังตรงหน่อยเออทุกคน
มันไม่สบายท่านั้นอ่ะต้องใส่หูฟังด้วยเพราะว่าจะได้ไม่รบกวนคนอื่นเวลาตัดต่อ
อ่าโอเคก็คือเราจะทำงานก่อนใช่ไหม
อ้าวไม่ทำงานแล้วจะเอาอะไรลงอะครับคลิป
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาดูล็อกกันใหม่อีกทีนึงแล้วกันจะได้ไม่รบกวนการทำงานของล็อกนะคะ
A few moments later.
ขึ้นตัวด้วยล้อนี่มันเป็นยังไง
โอ้สบายต้องเดินเองก็ตัดงานมาสักพักหนึ่งครับบางทีไอเดียมันก็หมดแล้วก็พักบ้างพักฟังพงฟังเพลงเล่นกีตาร์บ้างอะไรอย่างงี้ธรรมดาชิวๆ
แล้วคือกูก็ต้องกระดึ๊บตาม
อ้าวเป็นคนคิด challenge ขึ้นมาก็ต้องมาถ่ายทำนี่ครับ
เฮ้ย ขอเพลงค่ะ
เพลงอะไร
ขอเพลงมินเนี่ยนค่ะ
เพลงไม่เป็นเว้ย
ทุกคนเมื่อกี้มีใครก็ไม่รู้บอกว่าจะตัดงาน งานเครียดเนาะ
อุ้ย หา inspiration อยู่ อ่าหา
Inspiration
creativity จินตนาการอะไรเงี้ยแบบต้องหาในเกม
อ่าต้องพักผ่อนสมองบ้าง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไม่งั้นมันแบบตัดงานไม่สนุก
โอเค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 
อ่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยภายในหนึ่งวันของล็อกนะครับก็คือการเล่นกับหมาครับทุกคน
หรือโดนหมากระทืบนั่นเอง
ใช่ <laughs> ครับต้องไปเล่นกับหมาครับคลายเครียดครับไปทุกคน
เราเลี้ยงหมาเราก็ต้องเล่นกับลูกๆเราด้วย
ใช่
เออมีเวลาให้เขาต่อให้งานยุ่งยังไงก็ต้องมีเวลาให้ลูกบ้าง
อืม ต้องมีนะครับแล้วก็เราจะไปทั้งอย่างนี้เลยครับบนเก้าอี้
อย่างนี้อ่ะหลบไปก่อนเอาไปหลบก่อน
ไฟมันอะไรมัน จะไปยังไง
หลบเข้าไปเยี่ยม เปิดประตู
แย่ละทุกคนมั่นใจว่ามันน่าจะได้พอดี
พังพังพัง
มันต้องมีทางทุกคนมันต้องไปได้
ล็อกล็อกล็อกมันมีทาง
แค่นั้นไงนั่นแหละทุกคนครับเออไม่ยากอะไร
อะไรอ่ะพี่ล็อกนั่นอะไรอ่ะ
เพื่อนใหม่
ทำไมวันนี้พี่ล็อกเปลี่ยนไปอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปหานะแป๊บหนึ่ง
ชีวิตลำบากมาก
เฮ้ยไม่ลำบากสบาย
ล็อกแล้วแก แกจะข้ามตรงนี้ยังไงวะ
เอ่อลืมคิดอ่ะ อย่าเพิ่งดี
ขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย
อ๋ออ๋อ
พี่ล็อกทำอะไรพี่ล็อก เจเจทำอะไรพี่ล็อกทำอะไรไปมาแล้ว
มาเลยมาเลยมาแล้ว
เข้ายังไงเข้ายังไงล่ะ
พี่ล็อกพี่ล็อกเป็นอะไร
นี่ไง
ทำไมพี่ล็อกจะต้องอยู่ตรงนี้ ทำไมพี่ล็อก
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ที่ออกกำลังกายขาดเลย ทำไม
ยังคงพยายาม
อ่า
พี่ล็อก
ได้แล้ว
พี่ล็อกทำอะไรของพี่ล็อก
มาเฮ้เด็กๆมาเล่นด้วยแล้ว
โอ้โหจะได้เหนื่อยชิบเป่ง
นี่คือกลัวทุกอย่าง
ผมกลัวพี่ล็อกเป็นไรอ่ะเจเจช่วยด้วยฮะเจเจช่วยผม พี่ล็อกทำอะไรพี่ล็อกทำอะไร
เฮ้ย ใครฉี่ ใครฉี่ไม่มีใครสนใจเจ๊เลยโป
อันนี้แน่นอน
โปฉี่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
นี่ไม่สนใจเลย
พี่ล็อกมีอะไรกินได้ป่ะ
ไม่ได้อย่างงับเป้านะ
ตบเปล่า
นี่คือการเล่นกับหมาถูกไหม
นี่คือให้หมาเล่นกับเรามากกว่า
ไงเล่นบอลกับลูก
มาเล่นบอลกัน อ้าวไม่เห็นมีใครเล่น <laughs> ไม่เห็นมีหมาตัวไหนเล่นกับเราเลย
ผมสนใจเก้าอี้มากกว่าตอนนี้พี่ล็อก
เชื่อไหมว่ามันอ่ะจะขึ้นมานั่งเก้าอี้ทุกคน
จริงเหรอมาโฟขึ้นมา
อืม
โอ้ขึ้นมานั่งตักพี่ล็อก
มาพอมา พอมา
ไม่เอาพี่ล็อกไม่เอาไม่เอาเจเจช่วยด้วย
มา
ไหวเหรอตัวเท่าหมี
มา
ไม่ ไม่เอา
มานี่
ไม่เอา
โอ้ยน่าโอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
ไม่ผมบินได้ผมบินได้ ผมไม่ผมบินได้อะ
โอ้ยน่ารักน่ารักจะลงโอ้ยโอ้ยโทษเยอะเลย เยี่ยม
เฮ้ยขึ้นด้วยเลย พี่เราผมขึ้นด้วยเด้
อ๋อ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 ทุลักทุเลมากแล้วลงไงอะ
ลงยังไงดีอะต้องอุ้มลง
โปโดดลงได้ไหม
เอาไปพอเออ เออ
เฮ้ยเล่นเฮ้ยน้องโง่ทำไม วี ไอ พี อะพี่ล็อกตาผมแล้วพี่ล็อกตาผม
เอามาแฟงมา
ไม่เอาผมอยากขึ้นแต่ผมก็ไม่อยากขึ้นเฮ้ยพี่ล็อกแกจูงผมเดินเล่นหรอ
ใช่อีกอย่างที่หมาเราชอบนะคือ
ผมช่วยจูง
อย่างคือหมาเราชอบเดินเล่นรอบบ้านมากครับ
ผมช่วยเองผมช่วยผมช่วย
อย่า อย่า
ผมช่วยเอง
อย่า
เป็นอะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ผมจะ
ปล่อยปล่อยก่อน
ผมจะช่วยจูงไง
ไปแฟงมาเดินเล่นกัน
ไปแฟงลากพี่ล็อกไปแฟงมาเร็ว
ไปเร็ว ไปเร็ว
แฟงมาเร็วลากพี่ล็อกเร็ว แฟงมาเร็ว
มันหนักอะเจ๊เจ๊พี่ล็อกอ้วนอะไม่ไหวอะ
เฮ้ยออกแรงหน่อยดิจะได้ผอมๆแฟง
พี่ล็อกตัวเองกับควายพี่ล็อกดูตัวเองด้วยพี่นะมา
ไปเร็ว ไปเร็ว
เร็ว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 
อะไรไปเล่นกับลูกนิดเดียวทำไมต้องหมดแรงขนาดนั้น
แก่แล้ว
ลูกออกจากตัวเล็ก
ตอนนี้ก็ นั่นแหละครับไวๆอยู่ แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาที่เราจะต้องสั่งข้าวมากินแล้วครับเดี๋ยวขอสั่งข้าวแป๊บหนึ่งนะ
ลูก
ไหวไหมเนี่ย
เข้ามา
ข้าวมาแล้วทุกคน
ออกยังไงอะอ่ะช่วยเปิดประตูอันนี้ให้อะ
ออกยังไงอ่ะออกอย่างนี้ไง
เดี๋ยวขอปรับกล้องก่อนสว่างซะเหลือเกิน โอ้โห ความพยายามมากความพยายามมาเต็ม
เก้าอี้กูจะพังไหม
ล้อแม่งจะพังอยู่แล้ว
กูจะพังไหม ไม่ยอม
ของจริงอุ้ยล้อมาจากคลื่นต้องล็อกล้อมันพังแน่นอน
ไม่เป็นไร พี่เขารออยู่
ที่เขารออยู่
เออ
เป๊ะ จ่ายตังค์แป๊บหนึ่งนะคะ ได้แล้วไป ยะ ตรงนี้มันมี slope นิดหน่อยเอาพยายามเอาตัวเองกลับเข้าไป
นี่
แกล้อมันจะพังวะวะ
เอ้ย
ล้อมันจะไหวมั้วะล็อก
ลูกอดทนหน่อยลูก เพื่อคอนเทนต์
ไปตะเกียกตะกายตะเกียกตะกายเข้าบ้านระวังเปียกน้ำ
ความคิดใครวะ
เขาเอง
อ่าช่วยช่วยอ่ะรับผิดชอบนิดนึงอ่ะอ่ะอ่ะสงสารว่ะ
อย่ามาจับ ไม่ต้องมาจับ เหมือนกูเต้นอะไรอยู่
ไม่ต้องมาจับ
มาห้ำมาห้ำมาห้ำ
พรุ่งนี้มันจะได้กินข้าวไหมเนี่ยล็อก
ไม่เป็นไรความพยายามอยู่ที่ไหนความ
ความสำเร็จอยู่ที่ไหน
ความพยายามมันก็อยู่ที่นั่นแหละ
ฟูจิเห่าเลย ลาก่อนล็อก
<laughs>
เย่กินข้าวกันเถอะ ทำไมเราสูงจังวะนั่งกินข้าวสูงจังเลยอ่ะเราอ่ะ
So far so good ครับไม่มีปัญหาอะไรสบายๆอืม
ว้าวกินอย่างนั้นเหรอ มันไม่กินมันโต๊ะเหรอ
มันไม่ถนัดอ่ะ อืม
เป็นอย่างไร
เมนูที่เรากินครับก็ง่ายๆผัดกะเพราครับ
ใช่ตอนนี้ผ่านมาเกินครึ่งวันแล้วล็อกเป็นยังไงกับการใช้ชีวิตบนเก้าอี้
ไม่มีปัญหาอะไรครับแต่แค่รู้สึกว่าแน่นเอวนิดนึงแน่นพุง
เฮ้ยเชียงมัดแน่นไปปะวะ
ไม่เป็นไรมันเริ่มคลายแล้ว
เรากินข้าวได้ไหมเนี่ย
ได้สบายมากไม่มีปัญหา
โอเคงั้นเดี๋ยวขอเรากินข้าวก่อน
อืม
แล้วไปดูกันว่าวิถีชีวิตของเราบนเก้าอี้นั้นจะเป็นยังไงต่อ
สบายง่ายมาก
จ้าจ้า
กินข้าวไม่มีปัญหาครับแต่คือตอนนี้เริ่มปวดฉี่แล้วมันลุกจากเก้าอี้ไม่ได้ไง
นั่งฉี่ ซีซีใส่ขวดเหรอ
เฮ้ยไม่ได้อีกเดี๋ยวเลอะ
เอาไงแพมเพิร์สฟูจิไหม
ทำไงดีต้องไปห้องน้ำทุกคนไม่ไหวแล้วปวดฉี่มาก
แกจะไปห้องน้ำ
เออเดี๋ยวกระดอกกระแดกไปหน้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเข้าห้องน้ำของทีมงานตัดต่อดีกว่าครับใกล้ที่สุดครับ
หน้าวงวานเขานะคะทุกคน ช้อนโต๊ะอ๋อคอมคอมกระเทือน
โอ้ โอ้โอ้ no โอ้ no
โอ้ no
โอ้ no
ทุลักทุเลจัดจ้าล็อก
โอ้ไม่ไหวปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่
อ่าอีกนิดเดียวจะถึงห้องน้ำแล้ว
โอ้โหมีไอ้นี่อีกมี step อีก
โอ้ล็อกแกจะผ่านตรงนั้นยังไงอะ ที่สำคัญแกจะฉี่ยังไงวะตูดแกติด เข้าได้เหรอ ว้าวสุดยอดไปเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดประตูแกแกจะยืนฉี่แบบเมื่อกี้ถูกไหม
แล้วถอนเกงไงอะเช้งมาถอนเกงให้หน่อย
ไม่ได้แกก็ถอดกางเกงเองโป๊แล้วแกก็ยก
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึง
เราฟังแต่เสียงกันแล้วกันนะทุกคนนะ อะไร อีบ้าเสร็จยังอ่ะ
ยัง
เราเรามารอไกลๆดีกว่านะทุกคนเรารอตรงนี้ดีกว่า อีนั่นคือน้ำอะไร
ปนปนปนกันครับ
อ่ะจริงๆจริงช่องเลยเหรอ
จริง มันจะไม่ให้เลอะได้ไงมันลุกไม่ได้มันก็ต้องมีแบบว่าเป๋ๆเบี้ยวเบี้ยวบ้างดิ
อีทุกคนคนฉี่เลอะเสื้อ อีวาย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 ทำอะไรก็ไม่ได้ยังง่ายอยู่ป่ะ easy เนาะ chill challenge นี้ เจ็บมาก อายุโอเค
อ้าวหัวกูแตกไปแล้ว
ไหวไหมอ่ะเจ็บบ้างเลยดูหน่อย
เจ้า โอ้
หายเจ็บหัวหรือยัง
ที่นี่ที่ไหนนะ ผมชื่ออะไรนะ
คือเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยคือล็อกมันพยายามจะยกตัวเองขึ้นเว้ยแต่มันกลายเป็นว่าหัวทิ่มกะระยะดีๆอ่ะช่วยจับประตู
นี่เห็นไหมหัวมันจะยื่นมาข้างหน้า
อ่า อ่าหัวมันจะพุ่งไปก่อนโอเคเข้าใจเข้าใจก็ challenge นี้ง่าย easy ไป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 พักไปพัก
สบาย
ไหวไหมลุง
กำแพงมันก็ดีๆเอาหัวไปโขกกำแพง
นั่นน่ะสิ
คือตอนนี้คือมันนั่งทั้งวันแล้วทุกคนเคยเคยนั่งทำงานนานๆหรือนั่งรถนานๆป่ะมันจะปวดตูดปวดสะโพกอ่ะ
ตูดชา
มันจะปวดปวดเคยป่ะ
เฮ้ย
คืออยากอยากนอนมากเลยแต่อยากลงไปลายดาวอ่ะอยากลงไปทิ้งตัวแต่
ข้างหน้าไงเหรอ
How
เอาหน้าปักลงได้ไหม
เอาไปเอาไปไปไปตั้งหลักกัน
ระวังเอาหัวปักอีก
คราวนี้ไม่เป็นไรน่าจะปักโซฟาโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยนอนไม่อย่างนี้ละกัน
น่าสงสารจัด
เออก็ยังเชื่อ
ว้าว
I love bed ฉันรักการนอน
มันช่วยไหมเนี่ยเราหายปวดหลังขึ้นบ้างไหม
ก็ดีกว่านะดีกว่าเดิม
เป็นไงยังเป็นอะไรแบบง่ายๆ easy อยู่ปะ
จริงๆตอนแรกมันก็ง่ายแต่พอมันลืมไปต้องเข้าห้องน้ำด้วยต้องอะไรด้วยไง
นี่ยังดีนะแกยังไม่ได้ปวดขี้อ่ะถ้าปวดขี้เนี่ยงานหนักเลยนะ
ขี่บนเก้าอี้
เอามาเอามาให้ยืมแพมเพิร์สฟูจิ
ยีไม่เอา
นั่นแหละค่ะทุกคนการแกล้งล็อกให้อยู่บนเก้าอี้หนึ่งวันโอ้ยหูหูเก้าอี้โขกหัวฉันอะ
นี่ไง
ดูดิ
ดีมากเก้าอี้ทำดีมากลูกสุดยอด
ชอบกันไหมอยากให้เช้งหา challenge อะไรมาเล่นกับล็อกหรือว่ามาแกล้งล็อกอีกก็อย่าลืม
อยากเห็นเช้งตัวติดกับอะไรหนึ่งวันอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับทุกคน
อะไรนะ อยากเห็นเช้งตัวติดกับขนมน้ำหมอนอะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์เข้ามา
ไม่ไม่มันจะต้องเป็นอะไรที่แย่กว่านั้น
ไม่เอาแมงสาบห้ามแมงสาบอย่างเดียวเช้งกลัวแมงสาบนั่นแหละทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ให้เราพักผ่อนแล้วบ๊ายบาย สงสารเขานะคะ มันออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ แกก็แกะตัวเองออกก่อนสิ แกะที่พันออก